นี่คือเกมไพ่อูโน่ใครหมดก่อนชนะ
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีเหลือง อ้าว skip
สีไอ้นายไม่ต้องเล่น
ไม่ได้ไม่ได้บวกสี่เลย
จั่วไปดิ
มาโอเคเอาเลยเอ็มไอ้นาย
อุโนอุโน
ใช่แต่เพียวยังไม่ทันลงอ่ะยังไม่ทันลงไม่มีโอกาสคือแบบไม่มีโอกาสเมื่อกี้ผมจ้องจะพูดอยู่
นิ้วคุณยังไม่ได้ปล่อยเลย
เพราะ เพียวเพียวเป็นอย่างนี้นะเพียวอย่างนี้อูโน มันต้องแบบอูโน
แต่ก่อนดูอย่าลืมกดสั่งซื้อครีมเนวา by เอวาและขนมสุดอร่อยมาสนักด้วยนะคะ
นี่คือเกมไพ่อูโน่ใครหมดก่อนชนะ
พร้อมใครมีเลขกับสีเดียวกันอ่ะหอ
โอ้ยอยากไป
ไม่นับ มีใครมีแปดเขียวไหม
ไม่มีครับ
โอเคไม่แปดเหลือง
โอ้โห
อ่ะอ่าโอเคทรัพต่อ
แล้วนี้พี่ก็ลงสีหรือเลขใช่ไหม
สีหรือเลขเดียวกัน
สีเหลืองหรือ
หรือการ์ดเอฟเฟกต์ก็ได้
อ่าหกเอาอะไรครับเอวา เลขสองเปลี่ยนสีเป็นน้ำเงิน
อ๋อเออใช่เปลี่ยนได้
เลขหรือสีเดียวกัน
ใช่ใช่ลืม
นี่คือครั้งแรกที่เคยเล่นไพ่กับทีม
เปลี่ยนสี
เกมสมัยตอนเด็กเลยอ่ะ
เขียว
เขียว
เล่นแล้วจริงจังเล่นแล้วบอกเลยว่าทะเลาะกับเพื่อน
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีเหลือง
อย่างเงี้ยนะ
ได้ครับ
เปลี่ยนสี
กำลัง
ไปกระเด็น
อะไรวะมันคืออะไร
เอว่าเปิดให้ดู
ศูนย์เปลี่ยนสีเหลืองเหลือง
ของเขา
ไปต่อ
อ้าว skip
ซ่อนไพ่ขนาดนี้
ถ้า skip นี้ก็ต้องลงสีเหลืองหรือว่าอะไร
แต่พี่เพียว
skip นายก็ได้
สีเหลือง
สีนายก็ได้
สีเหลืองหรือ skip
เอ้ย
เออโดนแจ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่งั้นพี่จะเปลี่ยน
โอ้ยเจ็ดโอ้เจ็ด
โอ้สี
เฮ้ย
เอาไปสีเขียว
โอ้ย
เยอะพี่บอยพี่บอยได้สีเขียวเต็มมือ
แสดงว่าพี่เก่งพูด
ไม่มีใครจวดเลยนะเนี่ย
พี่บอยได้สีเขียวอ้าวพี่บอยอีกรอบอีกรอบ
สีไอ้นายไม่ต้องเล่น
ไม่ได้ไม่ได้โดนข้ามแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้าวจั่วคนแรกไปเลยเลย
โอ้
สี
หนึ่งสองสามเอาสีอะไรครับเอ็ม
เอาสีอันนี้เป็นสีอะไร
มันมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ต้องถาม
เอ็มเอ็มเลือกคุณเป็นคนที่เพื่อน
สีแดง
สีเอาอะไรเอวา
ถ้ามีไพ่สองอันก็ลงสองอันได้
เลขกับสีเดียวกันแดง
มีไพ่อะไร
อ่า
รู้ใบเดียว
เดี๋ยวแป๊บนึงเคลียร์ก่อน
โอเคสีแดงมีใครมี reverse ไหมผมอยากเอาคืนเอง เลขสาม
อุ้ยดูดิใครมีใบเดียว
เล่นได้ไหม
ใบเดียว
เอาดีเพียวเฮ้ย
อันนี้คืออะไร
เอาสีเขียว
เฮ้ยยีราฟสีอะไร
สีเขียว
อะไรไง
โอ้มันมีไง
อะไรเอ็ม
ไม่มีอะไร
ไอยังมีสีเขียวเยอะ
มีไหม
ไม่มีครับ
ผมมีเลขเดียวกันสี่เดียวกันหก
อ้าวแต่มันไม่ใช่เลขเก้าไม่ใช่เหรอ
เลขหก
ไม่ไม่ไม่มันคือ
ไม่มันต้องเป็นเลขเก้าไม่ใช่
ไม่ไม่เขาเล่นสีเขาเล่น
บอกว่าการ์ดในมือการ์ดในมือ
เยอะแล้วเราคิดไม่ทันอ่ะ
ไม่คิดว่าเป็นเลขอย่างเดียว
เราคิดไม่ทัน
ไม่รู้ว่าเลขก็ได้ไอ้บ้าเอ้ย
เบอร์ห้าถ้าเล่นได้ก็เล่นไป
แนว
เออต่อเลย
ไม่มีบอลไม่มีเขียว
แล้วดี
บอลมีใบกี่ใบ
จะได้ดูกี่ใบ
โอเค
เราไม่บอกเราไม่บอก
เฮ้ย
ทำไมเราทุกคน
ไอเพียวไอเพียวเหลือสองใบไอเพียวเหลือสองใบ
ทำแบบสักหนึ่งนาที
เฮ้ย
ปังๆขอรอบนี้ขอปัง
อุ้ยอุ้ย
บอกเบงบอกเบงกลับไปกลับไป
กระบึก
เฮ้ยดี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 นายไม่มีนายไม่มีเหลือง
ก็ดูก็ดูบวกหน่อยพี่บอยบวกพี่เบียวหน่อยบวกพี่เบียวหน่อย
บวกหน่อยบวกหน่อยบวกหน่อย
เออ
อุ้ยอุ้ยของอุโน่อุโน่
อุ้ยใช่แต่เพียวยังไม่ทันลงอ่ะ
ยังไม่ทันเลย
ไม่มีโอกาสคือแบบไม่มีโอกาสเมื่อกี้ผมจ้องจะพูดอยู่
นิ้วคุณยังไม่ได้ปล่อยเลย
เพียวเพียวเป็นอย่างนี้นะเพียวอย่างนี้อูโนมันต้องแบบอูโน
อุโน่อุโน่
เพราะ
พอเห็นกูจะชนะก็
ไม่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 
ไอ้พวกนี้ก็รวมหัวกัน
ไม่ไม่ไม่
วางปุ๊บแล้วอู
ถ้าถ้ายังไม่วางแบบนี้ยังพูดไม่ได้
โน่
ได้ได้ได้
เพราะคนพูดก่อนระวังก็ไม่ได้ดิ
ก่อนทุกคนเข้าข้างเบียวนะอันนี้เราคุยกติกาชัดเจนก่อนเริ่ม
อย่าทำเป็นน่าสงสารไม่ไม่
ไม่เคยไม่เคยอ่ะ
ใช่ใช่เนทไม่ได้เป็นคนที่พูดด้วยมันเป็นชาร์ป
ไม่แต่หนูขอถามแป๊บนึงแล้วถ้าสมมติว่าเรามีไพ่แล้วพอเรากำลังจะวางแล้วคนพูดอุโน่ก่อนเรา
ไม่ไม่ไพ่มันต้องลงก่อน
ก็ต้องจังหวะจังหวะหนูต้องดีไงจังหวะหนูต้องดีอะลงปุ๊บแล้วแบบ
มันต้อง
มันต้องแบบเนี้ยอุโน่แล้วปล่อยลงปล่อยลงอุโน่
อะไรฉันไปดูอะไรตัวอย่าง
ให้แฟนคลับสงสารแล้วก็ด่า
อ่าบอลต่อ
มันไม่ต้องมีหรอก
เอาเลยครับ
บอลเลย
เออเอาเลยเอวาเอาเลยครับ
อุโน่อุโน่
โอ้โหแล้วบวกเหรอ
บวกสี่เลย
จั่วไปดิ
มาโอเคเอาเลยเอ็ม
สอง
ไอ้นายตานาย
ไม่ให้เห็นหรอกว่ามีเลขอะไร
อุโน่อุโน่
ได้จะไปทำแบบนี้อ่ะ
บวกสองนะบอย
เอาไปบวกสี่ไป
มีหกไหม
อุ้ยบวกสี่
แล้วหนึ่งเอวามีหนึ่งนายมีหนึ่งแต่เราไม่รู้สีอะไร
เราไม่มีทางให้คุณดู
มันยังเหลืองนะ
อย่าเปลี่ยนเชื่อพี่
ตาบอลตาบอล
มันคือชะตาชีวิตของเรา
นายสีอะไร
มันคือชะตาชีวิต
บอลไม่มีเอาเลยชับ ตาพี่ชับ
อุโน่
สวย
ดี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 
แล้วหนึ่งสามคนมีอุโน่
ไม่กลับไปทางวันนี้
สงสารเอวานะผมมีบวกสี่
ไม่มีครับ
เหลืองไม่มีเดียวเหรอ
อ่าตาเพียวเหลืองนะเหลืองออกนายไม่มีเหลืองหรอ ไม่ใช่มันต้อง
อุ้ยยกแบบมั่นใจด้วย
จั่วขึ้นไปอีก
บอยบอยต้องเอาดีๆโอเค
ขอเซ็ต ขอเซ็ต
เอฟเฟกต์ใส่บัตร
โอ้ยอย่าแดงอย่าแดง
สีแดง
บอยเปลี่ยนไอ้ไอ้บอยเปลี่ยนเลย
เออบอยเว้ย
ชนะแล้วครับ
แพ้นายชนะ ได้ น้อยแดง โอ้โห เสียอย่าอย่าเหลือให้ชับอย่าเหลือให้ชับห้ามโกงห้ามโกงอย่าเหลือให้
สีที่พี่เกลียดที่สุด มันมีที่ไหนเลย
เลือกเลือกสี
สีที่หนูจะเลือกคือสี เขียวเพราะหนูรักโลก
จัว
ใช่
ไม่มีสีเขียว
ไม่มีสีเขียว
ไอ้ว่า
เอาเลยครับบอล
พี่ชอบสีอะไรอ่ะ
เพียวเขียว
เขียวเหรอ
มาอุ้ยมาสองคืนเลย
บอย
แต่ดีเร็วขอเซ็ตหน่อยรอบนี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เห็นไหม
เลขเจ็ดชับไม่มีเขียวใช่ไหม
ไม่มี
เอาหมดไปสี่หมดไปสี่
ดูดูดูเธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้
จั่วจะได้มี
แล้วผมอยากให้มันเขียวเหมือนเดิม
ไอ้มาไม่ยอม
เปลี่ยนสี
สีเขียว
ฟ้า
เอา
โอ้ย กันละปึก
เอ็ม
เพราะว่าเรารู้กันรู้กัน
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เลขอะไรวะน่ะ
เลขเก้า
อ๋อ จะลงเลขสองได้ไหมล่ะ ให้บอลชนะ
อูโน่อูโน่
อันนี้ อะไร อูโน่อูโน่ สกลั
เออเดี๋ยวนี้อธิบายให้พี่บอยฟัง
ไม่รู้มันมาจากไหนเราก็ทำเลย โอ้ยฟ้า
ให้พี่บอยทำรอบต่อไปพี่บอยทำรอบต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าให้บอยได้นะ
พี่บอยทำรอบต่อไปนะ
ครับ
นะพี่เหรอ
ฟ้านะ
เหลือไพ่ใบเดียว
ไอ้เหี้ย
เล่นอยู่สองคน
เลขอะไร
ไอ้บอลไอ้เวน
ไม่มีสีเขียว
โอ้โหดูสิ
หมด
เห็นไหมไอ้บอลน่ะบอล
ในอันดับสาม
ชนะแล้ว
ไปต่อได้
บอยไม่มีสีเขียว
บอยไม่เขียว
บอยเพิ่ม
หมดแล้วต้นเกมอ่ะสีเขียว ไอ้บอลเชิญแล้ว
มันสคริปต์พี่
เอ็มต่อ
มึงทำกูทำไม
ปล่อยไม่มีขีด
ไหนไหนพี่ไม่มีสีเขียว
ไม่มี
แล้วกัน
เอาเลยบอล
ได้บอยได้
สีเขียว
เปิดไพ่สีได้รู้
ไอ้บอลไม่มีเขียวไม่มีเขียว
สองรอบแล้ว
เอาเลยเอ็ม
สองรอบแล้วไอ้บอล
ครับ
สกิป
เออ
อุโน่อ่า อุโน่
ผมหยิบไปผิดหยิบไปผิด
ไม่ไอ้ใบที่จะลงไปอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรยังไงโดนแล้ว
อุ้ย
อุโน่อ่า
อูโน่อูโน่
อะไรช่วงชุลมุนอะไรช่วงชุลมุนนั่นแหละก็อย่าให้ไปถึงเทิร์นมัน
อุ้ย
ไม่ต้องเปลี่ยน
บอลต้องไปต่อ
พี่ชาร์ปอย่าเปลี่ยนสี อย่าเปลี่ยนสีอย่าเปลี่ยนสีอย่าเปลี่ยนสียอมจั่วพี่ชาร์ป
ไม่เปลี่ยนสี
มันไม่มี
จั่วไปจั่วไปอย่าเปลี่ยนสีอย่าเปลี่ยนสี
อ่า
อย่าอย่าเปลี่ยนสี
อ่า
ตามันลอยแล้วตามันลอย
แสดงว่าเอ็มมีเอ็มมี
ยังมีหกเขียว กลับไป กลับไปกลับไป
อ่ะไป
หยิบรถกลับไป
โจมตีมัน
แล้ว
ต้องลง
สี เขียว จั่วดิ
เอาไว้ตัวสามใบเหรอ
ใบดำ ใบดำเป็นสีใบดำเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ย
อย่านะ
ลงได้เลยใช่ไหม
ลงได้เลย
ลงได้เลย
จั่วไปแล้วไม่เหรอ
อูโน่
อ่า
เขียว
เขียว
อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
สองใบสองใบ
อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
ก็ไม่เห็น
อยู่คุยกันก่อนพี่อะไป
สองไป
โจมตีโจมตีเพื่ออะไร
เอาอะไรเอ็ม
เราจะไม่จบ
เดี๋ยวสิแล้วพี่ลงไม่ได้เหรอ
พี่ชาลงไม่ได้ไงพี่ชาลงจั่วจั่วสคริปต์
สองบายบอยเพียว
เดี๋ยว
โอ้จั่ว ไม่ดี
ตอนนี้ก็เป็นสีเขียวสีอะไรก็ได้เลขอะไรก็ได้
นั่นแหละเวรกรรมไง
อะไรครับ
อูโน่อูโน่
เฮ้ยมันปล่อยยังวะเมื่อกี้
ยังคาอยู่เลย
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
วางแล้ว
ปล่อยแล้ว
โอ้โห ไม่ได้ให้ทีมให้ทีมดีกว่าให้ทีมเขาพูดดีกว่า
เอา
เป็นสี่ครับ
สี่
โอ้ย อูโน
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เรียงเป็นผมอยู่เนี่ย
กูจะอูตะเภาอยู่แล้วเมื่อกี้
รู้เยอะรู้เยอะนะ
อ่า
คนที่สาม
ทำกูเพื่อ
อันที่สี่
ที่สี่
ก็คือผู้ชนะที่หนึ่งคือนายที่สองเอวาที่สามเนทที่สี่บอย
ที่เหลือสี่คนคือกาก
อ่ากาก
จบแล้วนะคะกับเกมไพ่อูโน่นะคะ ถ้าชอบคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าอยากให้เราเล่นอีกไหมอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava My Mate Nate ช่องโค้ชนาย แซด บี ดี มิสเตอร์ เอ็ม มิสเตอร์บอล Social Watch และช่องรีวิวของด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า I love you big much บ๊ายบาย
ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ้งปิ้ง
ยินดีในสิ่งที่ตนได้ พอใจในสิ่งที่ตนมี เป็นคนโชคดีที่สุด
I love you big much จุ๊บจุ๊บ.